สรุปราคาผักวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น หก บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สี่ บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สิบแปด บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สาม บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ หก บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ เก้า บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม คะน้าต้นกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สอง บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น ยี่สิบสอง บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ เจ็ด บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ หก บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สี่ บาท ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบแปด บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น แปด บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สิบห้า บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีไทยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม รากผักชีกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกะเพรากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบโหระพากิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบแมงลักกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบชะพลูกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าอ่อนกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สามสิบ บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบมะกรูดกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าแก่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงแก่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละเก้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละสามสิบแปดบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกจินดาแดงกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละห้าสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นหกบาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำขาวกิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำเขียวกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำแดงกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหยวกกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงห้าบาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละแปดสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานแดงกิโลกรัมละเก้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละเก้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละสี่สิบแปดบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นแปดบาท ถั่วพูกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสิบห้าบาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละสิบสี่บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นหกบาท บวบงูกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นแปดบาท บวบหอมกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงหกบาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสองบาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสองบาท ชะอมกำละสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกแคกิโลกรัมละหกสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละสิบแปดบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงสองบาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นหนึ่งบาท มะระขี้นกกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นหนึ่งบาท มะระจีนกิโลกรัมละสามสิบสี่บาทเทียบกับเมื่อวานลดลงสองบาท มะเขือพวงเด็ดคั่วกิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิมมะเขือพวงไม่เด็ดคั่วกิโลกรัมละสามสิบสองบาทเทียบกับเมื่อวานลดลงสี่บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสี่บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละยี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือลายกิโลกรัมละสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสี่บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละสิบสองบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละสิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นสองบาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นเจ็ดบาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละสี่สิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละสิบสองบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเหลืองกิโลกรัมละสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศทอแดงกิโลกรัมละสิบบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะละกอดิบกิโลกรัมละสิบสามบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงกวาเบอร์กลางกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทเทียบกับเมื่อวานขึ้นห้าบาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละยี่สิบหกบาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงร้านกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองลายกิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สอง บาท ข้าวโพดฝักอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สามร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกสลิดกิโลกรัมละ สามร้อยยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานป่ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ยอดผักปลังกิโลกรัมละ แปด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม สายบัวล่อกิโลกรัมละ สิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบสอง บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แครอทไทยกิโลกรัมละ สิบแปด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์เล็กลูกละ หนึ่ง บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สามจุดสี่ บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเทียบ